ก็
มีมีเออโน้ตเอาแบบคำถามด้วยนะแบบอยากได้อะไรก็ใส่เข้ามาได้เลยอยากได้อะไรต้องการเกี่ยวกับรายการเนี้ยเพิ่มเข้ามาได้เลย
อ่าใช่ แล้วเราก็จะคอยตอบคำถามที่อยู่ใน
ดีไหม
livestream dot com ด้วย เวลาเขาถามสดๆ ผมก็คิดว่ามันจะเข้ากับคอนเซปต์ดีแล้ว
อ่า
ที่เราเราจะช่วยผู้เล่นระดับ
โอ้
ให้ให้ให้สามารถพัฒนาตัวเองได้
มีคำถามหนึ่งผม ผมชอบมากแล้วผมรู้ตอบไงด้วยอยากถามเรื่องโปรตอสเรื่องการตุ๋ยอะครับตุ๋ยยังไงได้บ้าง <laughs> ได้บ้าง
ตรุย
โปรตอสเหรอ
ตรุย
ยังไงล่ะ
ดาร์กไง
บอก เป็นตัวเดียวใช่ไหม
ดาร์กแล้วก็สต็อกเกอร์บิง
ฟีนิกฟีนิก
ฟินิกด้วย
Dark Phoenix Stalker Blink มีแค่สามตัวนะครับที่
อืมเทมป้าเท
ทำหน้าที่ได้คิดว่าดีที่สุด
เฮ้ย
มป้าดอก
ที่บอกว่าต่างประเทศเขาเล่นเขาเล่นโคโลนะโคโลเก็บ
กับโคโลเนี่ยนะ
โค
โคโลขึ้น
โคโรดอก
โลเก็บ
เงินไง
ชีวิต โคโนขึ้นลงเนินไงอย่างอย่างแมตช์ทองของเซลนากาโคโลลงไปยิงข้าง
ก็ได้เหมือนกันใช่
นะ
อ๋อใช่
ใช่
ลงไปยิงข้างนะกวาดเรียบแล้วก็หนีไปแล้วก็เข้าใจป่ะเอาแค่
ใช่
เอ ซี วี อ่ะ
อืมโคโลเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างเสี่ยงนะ
ใช่ใช่แต่หมายถึงเขาก็
พี่เบนซ์
เพราะว่าถ้าจะเล่น step นั้นคือคุณต้องมีโคโลก่อนไวกิ้ง
ขอโทษนะครับ
ถูก
พอพอมี
ขอโทษนิดนึง
นั่นไปโดนไวกิ้งยิงฟรี
โคโล พอมีโคโลก่อนไวกิ้งปุ๊บนี่ความเสี่ยงก็คือคุณจะตายก่อนหรือเปล่า
แต่คือมันมี มี unit อย่างอื่นคุมด้วยนะหมายถึงมี unit อย่างอื่นคุมอ่ะ
โลโลอันนั้นโล
เออแต่แต่ไม่บวกแต่ไม่บวกกับ Terran นะเอาแค่ เอส ซี วี อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ตอนนี้ถ้ามีโคโลนี่อุ่นใจไปเยอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะ คือ Warp Prism มีคนถามถึง
มีแค่
Warp Prism ผมว่าการตุ๋ยกับ Warp Prism นี่มันต่างกันนะ
อืม
มาพิซึมที่พี่เล่นนะครับอ๋อที่เล่นกับมายานะ เฮ้ย step นี้คิดเองไม่มีใครเชื่อเลยเหรอวะบอกว่าไปหาไปก๊อปเขามา เลดก็เคยโดนนี่ใช่ไหม
ผมว่ามันแย่นะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ทำไมต้อง
แต่ก็ไม่ได้แต่ไม่ได้แย่มาก
ไม่ ต้องแต่คนกล่าวหาผมไปก๊อปเข้ามาผมคิดเองผมโอ้โห ตอนเล่นทัวร์เอ็ดดี้ก็ใช้ไปกับใครวะเอ็นเจนใครก็ไม่รู้ก็ชนะไป
อืม
มันมีข้อเสียไงอะไร
โอ้โห
ข้อเสียเหรอคือมันลักษณะก็คือ all in ดีๆนี่เองอะผมว่า
ใช่มันไม่ต้องไปบังเกอร์อ่ะ
อืม
แต่ว่า
เห็นด้วยเห็นด้วยมันคือ all in ดีๆนี่เอง
เออแล้วคราวนี้มันช้ากว่าซีเกตแน่
อืมเห็นด้วยอีกแล้ว
อืม
ใช่
คือ จำต้องเอาเงินไปลงโรบอติก
โรบอติกวอปิซึมอีก
ลงวาร์ปไปซึมอีก เสียไปสี่ร้อยแล้วอะ
ใช่แต่
แล้วก็แล้วก็ช้าอีกเพียงแต่ว่าอาจจะหลบเลี่ยงบังเกอร์ได้นั่นแหละ
แต่ประเด็นประเด็นประเด็น
พอ
step เนี้ยคือคือจะใช้ก็ต่อเมื่อที่พูดแบบเผยเลยนะ ให้ Terran รู้เลยนะรู้ก็ต่อเมื่อว่าเขาไม่ได้ Marine Marauder ไม่ใช้แน่นอนอย่างเช่นเวลาใช้คือรู้ว่าไอ้บ้านเนี่ยเป็นพวก step machine พอ step machine ปุ๊บเล่น step นี้ไปไม่มี unit มากันอยู่แล้ว
อย่างนั้นไม่ใช่ all in นะอย่างนั้นผมเรียกเรียกว่ามันอะไรวะเป็นแผนการดีกว่า เอ่อถ้าถ้าแบบจำมันไม่ใช่ all in ละโอเค
คืออ่ะอย่างมาสเตอร์ชิพที่เคยเล่นกับเลดอ่ะเคยเล่นใช่ป่ะจำได้ป่ะ
คือ <laughs> what the fuck มาก
มีคนถามว่า
เออ what the fuck
Phoenix เล่นยังไงครับ Phoenix นี่เล่นยังไง Phoenix นะครับ
ฟินิก
ก็จริงๆทำไว้อยู่ในนี่นะนี่
ซ์พูดจริงๆเลยว่าถ้า
เดี๋ยวผมเอาไอ้
ห้าล้านไงครับ
ถ้า
build order ให้ดิ
ถ้า อีกไม่โปรนี่แนะนำอย่าเล่นเลยนะมันอ่อนแอมาก
เดี๋ยวผมเอา build order ให้มีมีอยู่จำได้
ใช่แต่ว่าฟีนิก ฟีนิกนี่ค่อนข้างใช้ดีกับ Terran นั้นในความคิดของผมเองนะเพราะว่าถ้าถ้ายกไอเนี่ยยกยก
แต่
MULE อ่ะ
ยู เอลพี อ่ะเจ็บเลย
ใช่ สามร้อย แล้วมายกสองทีก็หกร้อย
อธิบายดีคืออะไรสามร้อย ใช้หนัง
ก็ MULE ไง ตัวหนึ่งก็ขนแร่สามร้อยอ่ะ ยกไป
หลายคนไม่
ตัด eco Terran ได้เยอะเลยถ้าเล่นถ้าเล่นเก่งนะ
โอเคเราจะเริ่มเกมนี้ได้หรือยังครับ
เดี๋ยวนี้ รู้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นฟีนิกซ์
โกเลยโกเลย
ฟีนิกซ์โคโลนะ
ฟินิกโคโลก็ดีนะแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำให้ชนะอยู่ดีนะ
โอเคไปแล้วเกมนี้เราจะโฟกัสที่ใครวะ
เอ่ออิบาคิว
บาคิวทีมบาคิว
เดี๋ยวคำถามก่อนเข้าเกมจาก เอ็ม เอ็ม นะครับบอกว่าเล่น Marine บวกแท้งเจอศัตรูคุม high ground ทำยังไงครับ
เจอเผ่าอะไร
เออเจอเผ่าอะไรผมว่าผมว่าจากจากประสบการณ์ที่เจอนะแต่ผมเล่นอยู่ระดับ
เผ่า
rookie นะครับคือถ้าเกิดผมเจอ Terran ด้วยกันแล้วศัตรูคุม high ground เนี่ยผมใช้ไวกิ้งบินนะ ผมใช้ไวกิ้งไปดูขอบขอบ
ว่ามัน Terran Terran ด้วยกันต้องมีไวกิ้งอยู่แล้วอ่ะ
อืมต้องใช้
เพราะ Terran ถ้าไม่มีไวกิ้ง เพราะแท้งมันจะมองเห็นไม่ถึงแต่ range range มันอะโจมตีถึงแต่มันมองเห็นไม่ถึงต้องมีไวกิ้งเปิด range
พูดถึงอะไรนะ
อ๋อถ้าเกิดเล่นสีแท้งกับ Marine ไงแล้วอีกฝั่งหนึ่งเล่น Terran เหมือนกันแต่ว่าสามารถคุม high ground ไว้ได้เนี่ยเราจะทำยังไงบ้างจริงๆผมว่าเราไม่ควรบุกแต่ต้นเลยนะถ้าเกิดโดนฝั่งนั้นคุม high ground น่าจะรอให้เขาลงมาก่อน ไม่ก็ drop ใส่หัว
อืม
drop Marine ใส่หัวถ้าเกิดเขาไม่ได้คุมอย่างนั้นนะ
จริง
ถูกต้องโน้ตดรอปดรอปก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะ
เพราะว่าถ้าเกิด drop Marine ใส่หัวเงี้ยเขายิงตัวเองด้วยนะถ้าเกิดเขายิง
เขาเขาเอาอยู่ในมา อืม
Marine เรา แล้วที่ที่เราไป drop ใส่หัวเขาแทงคันนั้นยิงไม่ได้แน่นอนแล้วแล้วอีกอย่าง siege tank ยิง armor แรงกว่ายิง light Marine เราเป็น light แล้ว siege tank ที่เหลือของเขาที่เราไป drop ใส่เนี่ยมันเป็น armor ก็จะโดนหนักกว่า Marine เราอยู่แล้ว
อ่า ไอ้นี่เราโฟกัสที่ Zerg หรือ Terran เอ่ย
แลนด์เทอร์แลนด์อิมบาคิวฟาซ่าพูดไปแล้วที่ที่ไม่ค่อยได้พูดอ่ะน่าสงสารน้องเขาเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวรีให้เขาไหม
อิมบาคิวสร้างซัพ supply depot
เดี๋ยวเดี๋ยวรีให้เขาสักแมตช์หนึ่งจ้ะหาหาโปรโตอีกคนนึงให้เขามายำเล่น
ที่หรือเปล่า อืม
แต่ซุนวูฟอร์มหายอ่ะแล้วหาโปรโตแทนมาอีกคนนึง
ฟอร์มหายเหรอ
ฟอร์มเยินหาย เห็นเบอร์ดี้
ไอ้นี่
เห็นเบอร์ดี้
สร้าง barracks ผิดตำแหน่งมานะครับทำให้เดี๋ยวมันจะนี่ไม่ได้
ทำไมเขาผมดูผมดูจอเขาไม่ได้อะผมดูจอเขาแล้วมึนมากเลยเขาสลับตลอดเวลาเลยผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าอิมบาคิวเขาจะสลับทำไมผมเปิดจอพี่ปอมแล้วกันพี่จอมพี่ปอมดูดูอิมบาคิวหน่อยนะครับ ผมว่าเขาเขาสลับแล้วมัน
โอเค
เขาคือการสลับแบบนี้ของมันคล้ายๆวิธีเกาหลีไงคือดูตลอดเวลาว่าตัวเก็บแร่เราเห็นเลยตัวเก็บตัวเก็บแร่ที่ไปสำรวจเห็นอะไรตัวที่ไปเก็บตัวเก็บแร่ไปสำรวจเห็นอะไร
ปวดหัว ไม่คือเขาสลับระหว่าง Command Center กับ Barrack คือเออมันเป็นสไตล์การเล่นของเขาไงแต่ว่า คนดูเขาดูไม่ work มันจะมองไม่ทัน
ปวดหัว
เออ
อืม
อ่าเขาออกสองแรก
ตอนนี้อิมบาคิวเห็น โอเคเซิร์ฟโนแก๊ส
โอ้มีคนเสนอเยอะแยะเลยบอกว่าขอลงแทนซันบูฟอร์ม
อีคิว
ขอโปรโต๊ดครับ
ครับ
ขอโปรโต๊ด
อีคิวไงครับ
เนี่ยม
ขอโปรโต๊ด
อี คิว
ี
ไอ เคไอดับเบิลยู
อีคิวแล้วก็ แล้วก็เท็ดดี้ครับสองคน
เท็ดดี้เหรอ
เท็ดดี้ครับ
อิมบาคิวค่อนข้างที่จะเล่นแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าออกสอง barrack แต่ว่ามีเรียกมี แก๊สด้วยใช่
แก๊ส
ก็ต้องดูกันว่าเขาจะเล่นอะไร น่าจะเป็นเอ็มเอ็ม
ทริกหรือเปล่า
อะไรแต่ว่า
เขาจะทริกอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม คือปกติถ้าออกสอง barrack ก่อนนี่ไม่ไม่ควรจะมีแก๊สก่อนนะครับ
เงินมันไม่พอ เงินมันไม่พอ
อืม แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แย่มากอันนี้คือประมาณว่าเล่น safe โอเค
อืมคง
ตอนนี้เซิร์กยังไม่มีแก๊สเลยนะครับ
ช่างหัวเซอร์กันเราดู Terran
อาจจะเป็นเพราะว่า เด้ย
โอ้เขานี่เขาหยุดแกแล้วเขาคงเล่นสอง reactor เลส
สอง reactor
หรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
ไม่เคยเจอ step นี้เหมือนกันโอเค
คนเรามันคิด step ได้เลสความคิดสร้างสรรค์เดี๋ยวรอดู command แล้วแหละเงินสี่
ก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่
เงินสี่ร้อย command แล้วแหละสร้างสิหนูเออ
โอเค
ทำไมไปสร้างตรงนั้นล่ะบินซะไกลเลย
safe ไงคือการสร้างตรงนี้ทำให้ ถ้า Zergling ขึ้นมาก็ไม่เห็นไงจำ
อ๋อ
ข้อดีข้อดีนะ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ว่าแหละก็คือมันบินไกลไปหน่อย
อ๋อนี่เอง
แล้วทำไมถึงเอาสะพายลงมาล่ะจ๊ะ
เออนั่นสิ
เพื่อเป็นการล่อให้ Zergling เข้ามา
เออ ได้ยินด้วยได้ยินด้วย
โอเคเนี่ยฟังอยู่นะครับขี้โกงนิดนึง
<laughs> ไม่ใช่ผมว่าแหม
ล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้แกเขาเหลือหนึ่งร้อยสิบเขาควรจะดูซัมติงนะเนี่ย
ตอนนี้อิมบาคิว supply block
มันเขาไม่เก็บแกนแล้วอ่ะ
ก็คืองงเอางงว่ะ
อ่า
เขาเล่นพิสดารจริง
เก็บแล้ว <laughs> ได้ยินจริงๆด้วยดิเก็บแล้ว
ไม่มันมี delay
ไม่ใช่ มันเป็นแผนนะ
คือเขาไม่ คือเขามาออกแฟกไงแล้วก็พอออกแฟกปุ๊บเขาถึงมาเก็บแก๊ส แล้วตอนแรกเขาจะ
เป็น step ใหม่เปล่าพี่
อื
step ใหม่ของอิมบาคิว
ม
แฟซ่าตอนนี้ sunken เยอะ spire เยอะมาก
สงสัยกลัว Hellion มากๆเลยเนี่ยกลัวขึ้นสมอง
เห็นไหมครับทุกคนได้ยินไหมครับเลก็พูดเหมือนเหมือนผมครับเรียกว่า sunken ดังนั้นอย่าว่าว่าผมพูดคนเดียวเลก็พูด sunken
มันติดมาจาก StarCraft หนึ่งเนาะ
เออเห็นไหมทุกคนก็ต้องเข้าใจเราติดจากสตาร์คราฟหนึ่งกันนะ
แต่ว่า ทำไม
พวกล้าหลัง
ทำไมแฟซ่า
ด่า
เออพวกล้าหลัง
พวกล้าหลังใช่นี่สตาร์คราฟสองแล้ว
น้องหมา หมายัง นะครับน้องหมาน้องหมา
โอเค ย้ายไปแล้วฮะ
เรียกว่าเกมนี้จะออกมา
ไปเยอะมาก
แนวยังไง
Terran ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีการสแกนไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่
มันเล่นเกมตาบอดอยู่นะครับตอนนี้
แล้ว ก็คือคงออก step ปกติ Marine tank siege นะ
แต่แฟซ่าก็แย่นะครับ เพราะว่า
ไป
ซับเออ spy เยอะมาก
ห้าอันแล้วทำไมอ่ะเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ
แล้วยังไม่มีแก๊สเลย
กลัวโดน all in Marine all in ไง
ไอ้นี่เป็นเป็น step Zerg แนวใหม่หรือเปล่า
เออหรือว่าหรือว่าเขาต้องการเล่นแบบสร้าง spy อย่างเดียวแล้วไม่มี
เป็นนิชิวะเขาเขาจะเป็นสเปนิชิวะเป็นไงเห็นไหมสเปนิสเปนิชิวะแล้วครับ
unit เลย อืมสงสัยแต่สร้างแก๊สเสีย
คือผมไม่อยากเอาให้มันมาเป็นไอดอลเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
มันไม่เก่งเท่าไหร่เลยเนอะแต่มันถ้ามันบวกกับเราเราคงแพ้มัน
โอโอเคนะครับ ที่ว่ามันอาจมันก็ใช้ได้นะ แต่มันใช้ไม่ได้ทุกเกมนะครับ
แหวกแนว มันคือจะบอกมันเป็นคนที่เล่นแหวกแนวแล้วทีนี้มันดันเก่งแต่มันเก่งมันไม่ได้เพราะมันเล่นแหวกแนวนะมันวิเคราะห์เก่งนะมันฮาระเก่งนะ
เป็น เป็นไปได้ไหมที่เขาไมโครดี มันทำให้เลยแผนการทุกที่เขาเล่นเลยดูเก่งทุกแผนการเลย
ไม่ได้ไมโครดีมันไมโครเหมือนคนทั่วไปนี่แหละแต่มันอ่านเกมกับ harass เก่งเว้ยจริงๆมันอ่านเกมกับ harass เก่งมากมันอ่านเกมออกนะว่าเขาจะบุกตอนไหนอ่ะแล้วมันก็จะเตรียมตัวว่าเขาจะมาบุกก็จะหยุดโดน
อย่างนั้นก็เก่งกว่าไมโครดีอีกนะ
โอ้โคตรเก่งเลยอย่างนั้นอ่ะอ่านเกมขาดหมด
เออ
อืม มัน
ก็คือไม่ไม่ลองลองลองไปดูจริงๆมันเป็นคนที่อ่านเกมขาดนะคือแต่มันก็เป็นคนที่วาง
คือ
Overlord วาง Zergling ทั่วอยู่แล้วนี้ปกติถูกป่ะแต่มันก็จะรู้ว่าเฮ้ยเวลาประมาณนี้มันน่าจะบุกแล้วแหละมันก็หยุดหยุดดอนเลย unit ล้วน
เอ่ อ นี่มันชนะคนเก่งบ้างหรือยัง
ชนะชนะไอทีทีวันไปสี่ศูนย์มั้ง
ใครครับนี่พูดถึงใครอยู่นะ
ว้าวทีทีวัน
ไอสเปนิชิวะไม่รู้ชนะทีทีวันหรือใช่ป่าวะใช่ทีเขาจะใช่ทีวันแหละ
อืม ทีทีวันเลยเหรอ่ะ
เขาจะไม่
อ้าวพี่ปอมไม่ได้ดูสแปนิชิวะเลยเหรอ
ที่ยำที่ที่ยำเขาเละเลยอ่ะ
เซอร์ตอนนี้ทอร์แลนเก็บสี่แก๊ส อืม
เกินไปปะ
ก็ถือว่ามากไปสำหรับ เอ็ม เอ็ม แทง
ดูมาเยอะไปนะ
ผมว่ามันการติดนิสัยมากกว่าของ player rookie หลายๆคนที่ เวลาลงฐานสองอ่ะต้องลงแก๊สเพิ่มให้เท่านั้นอะไรเงี้ยให้ครบเออใช่
ที่ต้องการเก็บให้ครบ อืม
ผมก็เคยเป็นครับบอกเลยตรงๆว่าแต่ก่อนขยายฐานเมื่อไหร่ก็ลงอีกสองแก๊สทันทีไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันแต่ลงไว้ก่อน
มันก็อยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ
โน้ตเอาอย่างนี้ไหมรายการรายรายการเราทุกครั้งเราจะรับแค่สอง Zerg สอง Terran สอง Protoss ทุกครั้งดีไหม
ใช่ก็จะคัดมาไงเราจะคัดมาจากคนที่สมัครไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะบอกคนเก่าว่าเออคุณไม่ได้รับเลือกนะและเอ่ออาทิตย์หน้าเราว่างคุณจะลงไหมอะไรอย่างนี้
มันจะได้กระจายเท่ากัน เออ
เราก็ค่อยๆจัดให้คือเราพยายามจะให้ทุกคนแต่ว่าอยากจะให้แค่
โอ้ยละลายผม
สอง Zerg สอง Protoss สอง Terran
อิมบาคิวใช้ได้นะ คือเป็นคนมีส
เอ่อ แท้งแท้งควรจะอยู่หลังบังเกอร์นะครับ defense อย่างนี้นี่แบบ กลายเป็นว่าแท้งเป็นตัว
บังเกอร์ไม่ได้ใช้เลยครับ
แท้งเป็นตัวรับ damage ซึ่งซึ่งไม่ค่อย
อืม
work
จริงๆแท้งควรจะอยู่
ใช่ใช่
high ground สักอันหนึ่งนะ
เออใช่
แล้วเขาไม่ scout อย่างนี้ Zerg มีสอง base เนี่ยผมคิดว่า
บนฐานเลยใช่ไหมบนแรม
แล้วก็แล้วก็ marine ไม่ควรยืนเป็นกระจุกกัน
น่าจะสร้างเป็น Saturate แล้วอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็ก็ค่อนข้างจะ hurt หน่อย marine มันกระจุกอย่างนี้โดนมันเดลิ่งแป๊บเดียวโอเคอ่ะเขาอาจจะทำการ drop นะครับอิมบาคิว
ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาไปเห็นสองฐานอย่างเงี้ย
จะเห็นไหม Overlord Overlord ไปทางซ้ายแล้วฟาซ่า Overlord ไปทางซ้ายพอดีเลย
พอดีเลยเห็นเห็นแน่นอน
เขาเห็นสองฐานเนี้ยแล้วเขาไม่ได้
เห็นแน่นอน
scout อะไรอย่างเงี้ย
พอดี
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้
<laughs> ช่างมันเถอะ
ตอนนี้เซิร์ฟไม่ไม่รู้อะไรเลย ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้
เห็นแล้ว
Terran ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่
และ spire กำลังจะเสร็จ
ไม่รู้ทั้งคู่เลย
เห็นแล้วนะครับ Overlord
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งมา
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าเขาไม่ได้จับกล้องไปมองเลย
อยู่ที่ว่า ที่ว่า ไม่ประสาทสัมผัส ไม่จากฟาซ่าดูจากเกมเมื่อกี้แล้วเขาตาไวนะ
ไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่ได้จับกล้องไปมองเลยตะกี้
อาจจะมองจาก minimap หรือเปล่าครับ
มืดเต็มเต็ม อืม
เออมอง map อันนี้ไม่เห็นแล้วล่ะถ้าไม่มีเตรียม unit ไว้รออ่ะ
มีการบุกจากทางด้านขวาครับสำหรับอิมบาคิว
โอ้โห
อันนี้คง
ก็ถือว่าดีนะ
สองทางสองทาง
copy Red Archon นะบุกสองทางเนี่ยบุกบุก copy Red Archon
แต่อยู่ดีทางขวาไม่น้อยจังเลยอะเอามาละลายทิ้งเล่นๆหรือเปล่า
ใช่น้อยไปหน่อย
ไม่มี Medivac ด้วย
ไม่ไม่หน่อยแหละมากด้วยแหละเพราะว่า marine ไม่มี Stimpak ไม่มีโล่ไม่มีอาการอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นตอนนี้
วิ่งไปก็ให้เซิร์ฟกัดตาย
คือ คือตอนนี้ถือว่า Terran ตัดสินใจบุกผิดไม่รออัปเกรดให้ครบเนอะที่จริงอ่ะมันควรรออัปเกรดแล้วค่อยบุก
อืมใช่ แต่ก็โอเคนะครับเป็นการบุกสองทางโอเคลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่
ผมว่า unit ฝั่งขวาตายหมด ฝั่งซ้ายก็ harass ได้คิดว่าอย่างนั้น
อยู่ที่ว่าเลือกเลือกอันไหนอยู่ที่ Zerg กับเลือกฝั่งไหน
เอ้ยฟาซ่างีดอยู่ตอนนี้ไม่ขยับเลยอยู่อยู่กลาง
อืมใช่แล้ว
ผิด
ตัดสินใจไม่ถูกเหรอ
ผิดไม่ควรแบ่ง unit ถ้าไปก็ไปหมดนะไม่ไม่ควรแบ่งอย่างนี้
ก็โอเคนะคือยังไงทางขวามันก็แตกไปแล้วอะเลือกทางซ้ายมันก็โอเคนะ